ปัญหาอยู่ที่ว่าประชาชน ฟรีไหม ฟรีแล้วไปไปคิดกับสสสไปคิดเงินกับสปสชหรือเปล่า ไปไปเก็บเงินที่สสปชหรือเปล่า อ่า ก็คือว่าก็ ก็คือทำ ทำไม่ไม่ขอขออนุญาตใครแต่แต่ ผมทำหน้าที่ผู้แทนราษฎร ผมทำหน้าที่ อ่าแล้ว แล้วแล้ว แล้วคุณหมอสามารถทำผิดกฎหมายได้เหรอ อ่าแล้ว คุณหมอบอกทำเพื่อประชาชนทำฟรีฟรีแต่แต่คุณหมอไปเบิกเงิน ไปเบิกเงินกับสปช ประชาชนรู้ใช่ไหม ทำเพื่อประชาชนจริงหรือเปล่า
ดำเนินการไปเดี๋ยวนี้
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยว
ไปเช็คทั้งหมดไปดำเนินการเดี๋ยวนี้
คุณหมอไม่ได้ขออนุญาตอะไรเลยใช่ไหม ถูกไหม
ขออนุญาตครับ
อ่าไม่ได้ขออนุญาตเดี๋ยวผมจะให้เขตไปดำเนินการนะโอเค คุณหมอวันนี้เราก็เป็นคนคนของประชาชน ทำช่วยประชาชนนะแต่ไม่ใช่ต้องมาทำผิดกฎหมาย ใคร ใครหน้าหน้า หน้าไหว้หลังหลอก บอกฟรีแต่ก็ไปคิดตังค์ โอ้โห ฟรีแต่ว่าไปคิดตังค์สปช ทำเพื่อประชาชน ลองใครมาอยู่ตรงนี้สิว่าปลอดภัยไหม ขออนุญาตหรือไม่ ได้รับการยกเว้นเหรอ และอ้างประชาชน ฟรี แต่ไปเบิกเงินกับสสปช เขาเรียกว่าฟรีเหรอ ตอนนี้อิมแพคเมืองทองเนี่ยสามารถรองรับคนในหลักสี่ได้ นะ ไปถามสปชจ่ายให้คุณหมอเนี่ยรายหัวรายวันเท่าไหร่ พันห้าหรือไม่ แล้วทำไมต้อง กล้าทำขนาดนี้ เพื่อประชาชนหรือเพื่อจะไปเบิกเงินกับสปช รายหัวรายวัน